ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์เด็ดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เด็ด เย็นนี้ขอเสนอ อะไรยังไงวิลล่าเล็งคว้าตัวแรชฟอร์ดเสริมเกมรุกในครั้งนี้โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งทางแอสตันวิลล่านะฮะกำลังพิจารณาในการที่จะคว้าตัวมาคัสแรชฟอร์ดมาจากทางด้านของฝั่งแมนยูหลังจากที่ปล่อยจอห์นดูรานไปให้กับอัลนาเซอร์ซึ่งแรชฟอร์ดเองนั้นกำลังตัดสินใจในอนาคตของตนเองหลังไม่เป็นตัวเลือกแรกของรูเบนอาโมริมกุนซือแมนยูที่ drop ออกจากทางทีมไปหลายนัดในช่วงหลังมานี้ โดยแข้งไวชิเปรานี้ได้ย้ายออกไปอยากจะย้ายไปที่บาร์เซโลนาแต่ว่าโอกาสยังคงเป็นไปได้ยากนะฮะและถ้าอยู่ปักหลักในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไปนั้นเขาคนนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงสนามจนกว่าจะทำได้ดีขึ้นในการฝึกซ้อมในครั้งนี้ด้วยซ้ำไปโดยดีอาร์เรนติกเองสื่อดังรายงานข่าวแต่ว่าแอสตันวิลล่าเองนั้นกำลังพิจารณาที่จะยืมตัวแรชฟอร์ดไปใช้งานในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้หลังเพิ่งจะปล่อยจอห์นดูรานไปให้กับอัลนาเซอร์ในราคาที่สูงถึง 65 ล้านปอนด์หรือประมาณ 77 ล้านยูโรโดยวิลล่าของกุนซืออูไนเอเมรี่เองจะเป็นต้องโน้มน้าวใจแรชฟอร์ดให้จงได้โดยทีมเพิ่งจะผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ดาวยิงชาวอังกฤษนั้นสามารถลงในสนามได้ทางนี้ทางด้านของค่าเหนื่อยจำนวน 325,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่แรชฟอร์ดนะฮะรับในปัจจุบันนั้นเป็นปัจจัยในการจะย้ายทีมที่มีความยุ่งยากพอสมควรในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงกุนซือของเรเซ่นะฮะยืนยันเดอกูบินถึงรังผีในช่วงวันเสาร์นี้ โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งทางมาโก้จางเปาโรนายใหญ่ทางด้านของเรเซ่ยืนยันว่าแพทริกเดอกูแบ็กซ้ายตัวเก่งกำลังจะเดินทางไปที่แมนเชสเตอร์ในช่วงวันเสาร์นี้โดยเรเซ่ตกลงที่จะปล่อยตัวเดอกูให้กับทางด้านของฝั่งแมนยูในราคาจำนวน 30 ล้านยูโรบวกโบนัสอีกประมาณ 5 ล้านยูโรซึ่งแข้งดาวรุ่งไวชเปรายนี้ก็เล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและก็ปีกซ้ายและก็ปีกขวาจะเดินทางสู่แมนเชสเตอร์ในวันเสาร์นี้ก่อนจะเข้ารับการตรวจร่างกายกับปีศาจแดงและก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการเพิ่มเติมในครั้งนี้นะโดยการนี้จามเปาโรนะฮะกล่าวหลังไม่ใช้งานเจ้าตัวในเกมเซเรียอานัดล่าสุดที่บุกไปชนะปาร์ม่า 3-1 บอกว่าเป็นเรื่องที่จริงนะฮะที่แพทริกเดอกูนั้นกำลังจะบินไปที่แมนเชสเตอร์ในช่วงวันเสาร์นี้เขาเป็นผู้เล่นและก็เป็นคนที่ยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากเขาทำอย่างสุดความสามารถเพื่อเราเสมอผมไม่ส่งเขาลงเล่นในค่ำคืนนี้หรอกนะเพราะใจเขาลอยไปอยู่ที่นั่นแล้วที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนั่นไงนะผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นการพูดเรื่องจริงนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราได้เห็นแพทริกเดอกูมาช่วยแมนยูในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยอาโมริมชมการ์นาโชไอ้หนูคนนี้พัฒนาการขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะโรเบนอาโมริมนายใหญ่ของแมนเชสเตอร์เด็ดชื่นชมพัฒนาการของอาริอันโดการ์นาโชที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องและก็มีความเข้าใจในเกมที่มากยิ่งขึ้นโดยสตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาเองเจอกับความยากลำบากนับตั้งแต่ที่การมาถึงของอาริอันโดอาโมริมนะฮะจนนำมาซึ่งข่าวในการย้ายออกจากทางทีมอย่างต่อเนื่อง แต่ว่าเจ้าตัวนั้นก็ค่อยๆปรับตัวและก็กลับมาอยู่ในทีมกันอีกครั้งล่าสุดก็ลงสนามในครั้งนี้มาและก็สร้างผลกระทบได้ดีช่วงที่ทีมเอาชนะสเตอัวบูคาเรสต์ไป 2-0 เกมยูโรปาลีกเมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาซึ่งอโมริมยกย่องการ์นาโชสำหรับพัฒนาการที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องรวมถึงความเข้าใจในเกมและก็สิ่งที่เขาต้องการเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดนะฮะสำหรับนักเตะและก็ทีมในเวลานี้ผมคิดว่าเขาเองก็ไม่ได้พัฒนาขึ้นภายใต้การคุมทีมของผมในครั้งนี้สักเท่าไหร่นักเพราะว่าผมเองนั้นหรือว่าเขาเองนั้นเปลี่ยนแปลงในทันทีหลังจากเกมกับทางด้านของซิตี้ที่เขาเองนั้นไม่ได้อยู่ในทีมเมื่อดีที่เขาเข้าใจในสิ่งต่างๆมากมายเข้าในสิ่งที่ต้องการจะช่วยเขาและผมเองแค่ต้องการชนะในเกมอาโมริมในครั้งนี้ก็ได้กล่าวเขาเปลี่ยนแปลงทุกอย่างนะฮะกับสิ่งที่ผมคุยกับเขาวิธีการที่เขาฟื้นฟูร่างกายเขาเข้าใจบางครั้งเขาว่าผมเนี่ยเป็นโค้ชที่แตกต่างผมต้องการสิ่งต่างๆมากมายในแบบของผมบางครั้งมันก็ยากที่จะสร้างผลกระทบในครั้งแรกมันเป็นโค้ชคนระดับกันเลยนะเขาเข้าใจดีนะว่ามันไม่เคยเป็นไปทางที่แย่เลยมันเพื่อเขาแต่ผมเป็นคนที่แตกต่างผมว่าทุกความดีความชอบนั้นมาจากตัวของการ์นาโชในครั้งนี้เองและเขาก็พัฒนาขึ้นมาซึ่งเราเองนั้นต้องการที่จะพัฒนาต่อไปกับพัฒนาความการ์นาโชในครั้งนี้ในวันนี้เขาเข้าใจตำแหน่งจังหวะการเล่นทั้งตรงกลางและก็ริมเส้นการเชื่อมเกมกับดิโก้ดาโรดผมคิดว่าเขาเนี่ยพัฒนาขึ้นสูงมากในครั้งนี้เลยทีเดียวนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงสเปอร์ติดต่อแมนยูขอยืมการ์นาโช หลังแห้วคว้าแตวนะ โดยเดลี่เมลสื่อของอังกฤษระบุเลยนะว่าสเปอร์ติดต่อขอยืมตัวอาเรียนโดการ์นาโชจากทางด้านของฝั่งแมนยูหลังจากที่เพิ่งอกหักมาในเกมล่าสุดในการล่าตัวมาติวเซลนะฮะโดยทอตแนมฮอตสเปอร์ติดต่อไปยังแมนเชสเตอร์เด็ดเพื่อจะสอบถามความเป็นไปได้ที่จะขอยืมตัวอาเรียนโดการ์นาโชมาร่วมทัพตามการรายงานของเดลี่เมลสื่อของประเทศอังกฤษโดยในช่วงเดือนมกราคมนี้สเปอร์หมายมั่นปั้นมือที่จะเสริมแกร่งในแนวรุกให้จงได้ซึ่งก่อนหน้านี้พวกเขาก็ตั้งใจจะซื้อมาติสเตลกองหน้าบาเยิร์นมิวนิกไปร่วมทัพแต่ว่าดาวเตะชาวฝรั่งเศสเองนั้นปฏิเสธที่จะย้ายไปซบไก่เดือทองในครั้งนี้เองซะมากกว่าทั้งนี้แตลเดลี่เมลนะครับไม่ได้ระบุเลยนะว่าสเปอร์นั้นจะใส่เงื่อนไขในการซื้อขาดการ์นาโชเอาไว้ในครั้งนี้ด้วยหรือไม่รวมถึงเรื่องที่ว่าในครั้งนี้นะฮะทางด้านของทางฝั่งปีกชาวจิตไตเองก็จะสนใจ ย้ายไปค้าแข้งในกรุงลอนดอนหรือเปล่าไหมโดยตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนการเจรจาเบื้องต้นในครั้งนี้เพียงแค่ฉันเองนะหาถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับยอมรับว่าเก่งจริงเมื่อบริโอชี้มาติสแตลไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีของแมนยูสักเท่าไหร่นักเมื่องานนี้บริโอเฟอร์ดินานด์อดีตปราการหลังทีมชาติอังกฤษมองว่ามาติสแตลเป็นกองหน้าที่เก่งมากแต่ว่าอาจจะไม่เหมาะกับทางด้านของสถานการณ์ของแมนยูในเวลานี้เลยโดยปีศาจแดงตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับหัวหอกชาวฝรั่งเศสของบาเยิร์นมิวนิกซึ่งทางด้านของบริโอเองก็ได้เปิดเผยว่าเขาติดตามผลงานของแตลมาตลอดและก็รู้ดีนะว่าดาวเตะวัย 19 ปีรายนี้ยอดเยี่ยมแค่ไหนแต่มองว่าทีมของบริเวณอาโมริมต้องการกองหน้าที่มีประสบการณ์มากกว่าในเวลานี้ โดยมาติสแตลเด็กชาวฝรั่งเศสเองนั้นเขามีพรสวรรค์ที่น่าเหลือเชื่อเป็นอย่างมาก ผมเนี่ยเคยเห็นเขาเล่นติดขอบสนามมาเลยนะตอนที่เขาเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกในแชมเปี้ยนลีกในครั้งนั้นเขาจบสกอร์ได้ดีมากเลยนะเป็นกองหน้าตัวเป้าที่ดีเล่นได้หลากหลายตำแหน่งในแนวรุกมีความเร็วและความสามารถที่ดีผมคิดว่าเขาอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ก็ไม่ได้โอกาสมากมายสักเท่าไหร่นักเรียกว่าเขาจะไปต้องลงเล่นให้จงได้เขาจะเป็นคนที่แมนยูต้องการหรือเปล่าไหมผมคิดว่าในตำแหน่งกองหน้าแมนยูเองนั้นต้องการคนที่มีประสบการณ์ในครั้งนี้ซะมากกว่าเรามีเซอร์ซีกับทางด้านของฮอยรุนทั้งสองคนนี้ต้องการใครสักคนหนึ่งที่เป็นแบบอย่างและก็คุยกับพวกเขาและก็แสดงให้พวกเขาได้เห็นว่าต้องทำอย่างไรถึงจะเป็นกองหน้าตัวเป้าที่แท้จริงนั่นคือสิ่งที่เราขาดหายไปในสนามดังนั้นการซื้อดาวรุ่งอีกคนหนึ่งในขณะที่คุณมีชิโดโอบิชมาตินที่ย้ายมาจากทางด้านของอาร์เซนอลรออยู่แล้วคุณก็จะไม่ให้ขั้นเขาเนี่ยขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ในครั้งนี้หรอกนะโดยมีหลายอย่างที่ต้องพิจารณาให้ดีถ้าจะซื้อตัวแตวแบบถาวรจากบาเยิร์นมิวนิกเองทีนั้นบางทีมันอาจจะเกิดขึ้นในตลาดนักเตะ1หรือ2รอบถัดไปก็เป็นได้ทางนี้มาจิสแตลเนี่ยเพิ่งจะปฏิเสธการย้ายไปร่วมทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ซึ่งนอกจากแมนยูแล้วก็ยังมีแอสตันวิลล่าเชลซีและก็อาร์เซนอลที่ต้องการจะได้ดาวรุ่งรายนี้มาร่วมทีมเช่นเดียวกันนะหาถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้ถ้าได้แมนยูได้มาเนี่ยงานนี้บันเทิงอย่างแน่นอนครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงแอสตันวิลล่าสนใจที่จะยืมทางด้านของแรชฟอร์ดในครั้งนี้จริงๆนะเมื่องานนี้ทางด้านของทางฝั่งทางแอสตันวิลล่านะฮะจากทางด้านของเล็งจะยืมตัวมาครับแรชฟอร์ดจากทางด้านของฝั่งแมนยูช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายหน้าหนาวนี้ซึ่งเดอะแอตแลนติกสื่อชั้นนำที่น่าเชื่อถือได้ของอังกฤษออกมารายงานข่าวบอกว่าแอสตันวิลล่าเองนั้นกำลังให้ความสนใจในตัวของมาคัสแรชฟอร์ดแนวรุกของแมนยูที่ถูกดองหลังไม่ได้ลงสนามกับทีมในช่วง 12 เกมหลังสุดเพื่อที่จะดึงมาแทนจอห์นดูรันที่ย้ายไปอยู่กับอัลนาเซอร์ในซาอุดิอาระเบียลีกด้วยสัญญายืมตัวซึ่งก่อนหน้านี้กองหน้าดีกรีทีมชาติอังกฤษตกเป็นข่าวกับบาร์เซโลนาแต่เหมือนสถานการณ์ในการย้ายจะไม่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะ การที่แรชฟอร์ดรับค่าเหนื่อยที่สุดนะฮะอยู่ที่สูงที่สุดอยู่ที่ 325,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ทำให้เป็นปัจจัยทำให้แมนยูเองนั้นพิจารณาในการตัดสินใจ และนักเตะเองก็มีโอกาสจะได้เฉิดฉาย เพราะแอสตันวิลล่าเองยังอยู่ในเส้นทางในการยุโรปนะฮะโดยการเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างไรก็ตามนะผมการรายงานข่าวระบุได้ว่าชูอัลฟริกนั้นกับมาโกอาเซซิโอเองก็เป็นทางเลือกที่วิลล่ากำลังพิจารณาในเวลานี้เช่นเดียวกันนะและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโลสโมสรแมนเชสเตอร์เด็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนที่รับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับเป็นอย่าง